สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ The Moof Highlight ในช่วงของเกม Desperados 3 นะครับ แล้วก็ episode นี้จะเป็น episode ที่ 4 นะ EP นี้เราจะไปตั้งหลักกันที่ฟาร์มของครอบครัวโอเฮราต้นเหตุก็มาจากการที่นายกเทศมนตรีฮิกกินได้ขายผืนแผ่นดินนี้ให้
Hey,
กับบริษัท
stop hitting your damn thumb.
เดวิดนะครับทว่ามันก็เป็น แผนการที่มีผลประโยชน์อยู่เบื้อง
Sorry, Mr. O'Hara.
หลังเคส
We're as ready as we're gonna be.
ที่ได้รับรู้ความจริงก็ยอมไม่ ได้อยู่แล้วคุณผู้ชมครับ
Tell the others to head home.
เธอก็เลยกลับมาที่ฟาร์มเพื่อบอกความจริงนี้กับลุงของ เธอสุดท้ายมันก็ได้นำไปสู่การต่อสู้เพื่อปกป้องบ้านเกิดของตัวเอง
Good luck, sir. Heck,
โดยมีกลุ่ม
is that the last of the tar oil?
พระเอกอย่างจอห์นคูเปอร์ เฮกเตอร์ และนักแม่น ปืนคนดังกล่าวอย่าง
Sure is.
ดร.
Poured the others up like you asked.
แมคคอย เข้ามาร่วมภารกิจในคราวนี้ด้วยครับ
Oh.
The name's McCoy,
ฉันชื่อแมคคอยเองเพื่อน
amigo.
McCoy!
ไม่ เคยคิดมาก่อนว่าจะได้ต่อสู้
Never imagined I'd fight side by side with a Scotsman.
เคียงข้างกับสกอตแมนแบบนายแต่ไม่ว่ากันนะ
No offense.
None taken.
ไม่ว่ากันอยู่แล้ว
Listen, we saw riders coming down the mountain pass.
พวกเราเห็น มือปืน กำลังเดินทางมายังเส้นทางบน ภูเขา
All right then, let's get to it.
ทางนั้นเรา ก็ลุยกันเลย
Two of you are gonna stay out here.
พวกนาย สองคนซ่อนตัวอยู่ด้านนอกเราก็คอย กำจัดพวกมันทีละ
Pick off the bastards one by one.
คน
I got a good bottle of whiskey for the one who kills the most.
และใครที่ ฆ่าได้มากที่สุด ฉันจะมีวิสกี้ เป็นของรางวัลให้
Deal?
ตกลงไหมล่ะ
Whiskey, huh?
วิสกี้งั้นเหรอไม่เลวเลยทีเดียว
You're on. I'm gonna hide down at the boathouse.
งั้นเฮก เตอร์จะไปรอที่ boathouse ก็แล้วกัน
Good man. Good man. What about you, Mr.
แล้วคุณล่ะมิสเตอร์แมคคอย
McCoy? You think you can do better than Mr.
คุณคิด ว่าทำได้ดีกว่ามิสเตอร์เฮกเตอร์หรือ
Hector?
เปล่า
Like I'm gonna lose to a Neanderthal like that.
ผมน่ะไม่มีทางแพ้พ่อหนุ่มร่างยักษ์คนนั้นอย่างแน่นอน
Keep that whiskey ready.
ลุงน่ะเตรียมวิสกี้ให้พร้อมเถอะ
You never told
นายไม่ได้ บอกมาก่อนเลยนะว่าเพื่อนนายจะช่างเจรจาขนาดนี้ ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเขาไปพวกเราเองก็ต้องไปรอด้าน
Don't worry about him. I'd say we better head inside too before they fall in.
ในแล้วล่ะก่อนที่พวกมันจะบุกเข้ามา
All righty. Let's show those bastards who's the boss on this ranch.
เอาล่ะได้เวลาแสดงให้รู้กันแล้วว่าใครเป็น เจ้าของที่นี่
Uncle Ian?
ลุงเอียนอย่าเพิ่งไป
What's wrong, Kate?
มีอะไรหรือเปล่าเคส
This is all my fault,
นี่มันเป็นความผิดของฉันใช่ไหมคุณลุง
isn't it?
What the hell are you talking about?
เธอพูดเรื่องอะไรกันเคส
If I hadn't lost the deed in the first place.
ถ้าฉันไม่ทำแผนพังตั้งแต่แรกแล้วแล้วก็
Katie,
เจ้าฮิกกินเนี่ยมันก็ทำร้ายทุกคนอยู่แล้ว
Higgins took over everyone, not just you.
เคสไม่ต้องห่วงหรอก ก็จริงแต่ว่า
Yes, but
No buts. We're gonna get
ไม่มีแต่แล้วเคส
this. We always do.
เราจะผ่านเรื่อง นี้ไปด้วยกันแบบที่เราเคยทำมา ตลอดไงล่ะ
you're probably right.
Now, come on.
งั้นเรามา ทำให้พวกมันได้รู้กัน
Let's show these company dogs why you don't mess with an O'Hara.
เถอะว่าอย่ามายุ่ง กับโอเฮรา เอาละครับและนี่ก็จะเป็นเรื่องราวเกริ่นในช่วงแรกนะครับซึ่งในฉากนี้เราจะเล่นเป็นตัวละคร2คนนะตัวแรกก็คือแมคคอยและก็อีกคนก็คือเฮกเตอร์ส่วนนี้จะเป็นภาพสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อศัตรูนั้นมาล้อมฟาร์มของเราเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
Well, sounds like they're occupied. Guess it's time to earn my pay.
ประเด็นก็คือเฮีย แมคคอยของเราเนี่ย
Who's keeping that big oaf?
ก็เริ่มสงสัยว่าเฮก เตอร์มันทำอะไร
You tell me he's still hiding in the boathouse.
อยู่วะศัตรูมาบุกขนาดนี้แล้วยังไม่ออกจาก boathouse มาเลยนะครับเขาก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะแวะไปดู ซะหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น
Guess I'll head there and take a look.
กับพี่แกไม่รู้ว่าหลับหรือว่าซิแหงแก่ไปแล้วเดี๋ยวอันนี้ต้องรอดูกันครับ
Company men all over the place. Good thing it's nighttime.
ต่อไปมาดู HIGHLIGHT ในช่วง gameplay กันบ้างนะครับว่าในระหว่างทางมันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้น เริ่มต้นกันที่ skill ใหม่ของมิสเตอร์แมคคอยอย่าง Swarm Gas Vial แก๊สที่ผลิตขึ้นมาจะทำให้ศัตรูงุนงงและก็หมดสติไปชั่วคราว ดังนั้นเรามาทดลองใช้กันเลยคุณผู้ชมครับ เพราะว่ามีศัตรู 3 ตัวเนี่ยรออยู่แล้ว
Hold your breath. I should deal with them before they wake up.
จากนั้นเมื่อศัตรูน็อกเอาท์ไปแล้วเราก็เลือกได้ว่าจะสังหารพวกมันเลย หรือจะแค่มัดมือเฉยๆก็ได้นะครับ จะเลือกอันไหนก็แล้วแต่ผู้เล่นแต่ละคนนะครับ แต่เอาเป็นว่าอย่าให้มันฟื้นขึ้นมารบกวนเราได้อีก
One problem solved.
ลูกเล่นต่อไปที่เพิ่มเข้ามาในฉากนี้ก็คือช่วงเวลากลางคืน ตัวละครในเกมเนี่ยจะมีการจุดตะเกียงเอาไว้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งศัตรู ซึ่งถ้าเราไปดับตะเกียงเนี่ยมันจะเป็นการดึงดูดให้ศัตรูเข้ามาจุดไฟตะเกียงอีกครั้งหนึ่งได้ และมันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับเรานั่นเอง
That'll teach 'em. They're gone.
ต้องบอกว่าในซีนนี้คุณผู้ชมสามารถเดินหมอบเข้ามาแล้วก็ดับตะเกียง เพื่อให้ศัตรูนั้นเข้ามาใกล้ก็ได้นะครับ ซึ่งมันก็จะตรงตามคอนเซปต์ที่ gameplay ต้องการให้เราได้ฝึกเล่นนั่นเอง
Works like a charm. Meat for the vultures.
skill กระเป๋าล่อเนี่ยผมก็จะใช้ตั้งแต่ช่วงแรกของเกมนะครับ เพราะเราสามารถดึงดูดศัตรูให้ออกมาจากพิกัดปกติของพวกมันได้ จากนั้นก็จะเปิดโอกาสให้เรากำจัดศัตรูอีก 2 ตัวที่เหลือนะครับ โดยที่พวกมันยังไม่ทันตั้งตัว
Meat for the vultures.
จากนั้นเมื่อเราเข้าสู่พื้นที่ถัดไปตรงนี้จะมีการลาดตระเวนที่ค่อนข้างเยอะมากศัตรูจะยืนคุมพื้นที่กันได้ค่อนข้างครอบคลุมนะครับ ดังนั้นถ้าเราปรากฏตัวแล้วไปจัดการใครสักคนเนี่ยมีโอกาสที่จะ alarm ดังง่ายมากๆ ดังนั้นสิ่งที่ผมเลือกทำก็คือการประเมินระยะการมองเห็นของศัตรูครับ แล้วก็อาศัยการ stealth in ออกไปแบบนี้ เราก็จะสามารถข้ามพื้นที่ตรงนี้ไปได้แล้วล่ะครับ และเบื้องหน้าของเราก็คือ boathouse ที่เป็นที่อยู่ของเฮกเตอร์นะครับ
There's the bunkhouse.
ทีนี้มา ดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่ชายคน
If he's still inside,
นี้
check on him. The door's locked.
ประตูโดนล็อกจากด้านนอก แต่ไม่มีอะไร ที่ฉันจัดการไม่ได้หรอก
Nothing I can't handle.
Thanks for getting that open.
ขอบคุณที่ เปิดประตูให้นะ เพื่อนให้ตาย
Damn door locked itself behind me.
เถอะประตูมันล็อกเองหลังจากที่ฉันเข้าไป
Are you telling me a big man like you can't handle a locked door?
<laughs> สมแล้วที่เป็นเฮกเตอร์สายห่ามของ
Not quiet like you.
เรานะครับ
Now, what did I miss?
All right, O'Hara, you asked for it.
จากนั้นมารวมทีมกันเป็นแพ็คคู่เรียบร้อยแล้วนะครับ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือฝ่ายศัตรูนั้นกำลังจะใช้ Gatling gun ยิงถล่มบ้านของเรา แต่ว่าปัญหาก็คือกระสุนยังมาไม่ถึงคุณผู้ชมครับ มันก็เลยเปิดโอกาสให้เราได้ช่วงชิงจังหวะในตอนนี้ โดยทั้งสองก็คิดแผนการขึ้นมาว่าเราจะต้องกำจัดพวก Long Coat หรือว่าเสื้อคลุมยาวที่เป็นหัวหน้าทีมในจุดต่างๆให้หมดก่อนครับ ทีนี้เมื่อศัตรูไร้ผู้นำเราก็จะชนะศึกในคราวนี้ได้ไม่ยาก ยังไงก็ตาม Long Coat ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวคุณผู้ชมครับ ซึ่งในการกำจัดศัตรูแต่ละตัวก็มี
If they go down, we might stand a chance here.
เทคนิคและก็มี สถานการณ์ที่ไม่เหมือน กัน โดยพวกเขาจะมีวิธีการแบบไหนในการเล่นของ The Moof บ้างนะครับเดี๋ยวมาดูแบบไล่ลำดับกันไปเลย
Big guys are my specialty.
Of course they are.
I got something else that might help.
มาเริ่มกันที่ step แรกกันก่อนนะครับนั่นก็คือ
Yes.
skill ปืนลูกซองของเฮกเตอร์ที่เพิ่มเข้ามาใหม่อานุภาพของอาวุธอันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างแรงพอสมควรครับที่สำคัญมันกินระยะพื้นที่ค่อนข้างกว้างด้วยทำให้การยิงในครั้งเดียวสามารถกำจัดศัตรูได้ทีละหลายๆตัวแบบนี้
Three down.
Is that a goddamn sawed off?
The beauty, isn't she?
เทคนิค ต่อมาจะเป็นการใช้ฟืนใน การจุดน้ำมันที่มันอยู่บนพื้น
You found her in that hut.
ซึ่งน้ำมันเหล่านี้จะไหล มาในตำแหน่งที่ศัตรูยืนอยู่โดยที่พวกมันยังไม่รู้ตัวนะ
Whatever happened, stayed quiet.
Doesn't matter.
ครับ อาจจะเป็นเพราะว่าทั้งฝนตกแล้วก็อยู่ในความมืดด้วย
No one's left standing.
ยังไงก็ตามการถือไม้ฟืนที่ติดไฟจนกลายเป็นคบเพลิงเหล่านี้ มันก็มีข้อเสียตรงที่จะทำให้ศัตรูนั้นเห็นเราได้ไกลขึ้น ในขณะเดียวกันการหมอบลงไปในพงหญ้าก็จะทำให้ไฟดับอีกด้วย ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมจะใช้คบเพลิงก็จะต้องรู้ข้อจำกัดตรงนี้ด้วยครับ
Lights out. Let's get loud.
โซนแรกที่ผมเลือกก็เลยมีอุปสรรคในเรื่องของศัตรูที่ค่อนข้างเยอะการที่เราจะถือคบไฟเข้าไปเนี่ยรับรองว่าไม่มีทางแน่นอนครับ
Job.
ผมก็เลยอาศัยว่าใช้กับดักของเฮกเตอร์แล้วก็ผสมกับโอกาสในการเข้าไปกำจัดศัตรูในช่วงจังหวะที่เหมาะสม และเมื่อทางโล่งที่สุดแล้วเราก็จะใช้คบเพลิงเป็นตัวปิดฉาก ซึ่งจะได้ผลตามแผนที่คิดเอาไว้หรือเปล่านะครับ มาดูฉากนี้กันฮะ
What's the matter? You're falling behind.
เป้าหมายของที่2จะมีช่วงเวลานิดนึงที่เราสามารถเข้าไปกำจัดมันได้ครับ แต่ว่ามันต้องกะเวลาให้พอดีเป๊ะมากๆ
Five.
เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาศพอันนี้มาซ่อนเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าลองโค้ดมันจะเดินวนมาเป็นวงกลมอีกรอบนึง เป้าหมายตัวถัดมาคนที่3นะครับ ตัวนี้อยู่ด้านบนครับ
Six.
ในฝั่งขวามือก็เป็นอันว่าทางโล่งแล้วนะ คราวนี้เราจะรอให้ลองโค้ดไปยืนรวมกับศัตรูอีก2คนที่ยืนอยู่บนแอ่งน้ำมัน จากนั้นก็ให้ไฟเป็นตัวจัดการทั้งหมดครับ
Here, I got a few tricks. That makes three.
เอาเลยครับประมาณนี้คุณผู้ชมครับ จากนั้นเราจะไปจัดการตัวที่2กันต่อ ซึ่งมันจะอยู่ใน
First long coat goes to me.
โซนด้านฝั่งขวามือจากแมปตรงนี้ แนวทางที่เราจะเลือกใช้ก็คือมันจะมีก้อนหินขนาดใหญ่อยู่บนเนินหน้าผาบริเวณนี้นะครับ เราก็จะเปิดฉากกันด้วยก้อนหินกัน
So,
ก่อน
McCoy, is it?
Dr. McCoy.
Eight.
การตายของศัตรูจะดึงดูดความสนใจของศัตรูได้นะครับ ในขณะที่ผมเอาแมคคอยมารออีกฝั่งหนึ่งแล้ว มือปืนในฝั่งขวามือก็จะเป็นเหยื่อให้กับเราทันทีครับ
Let's go hunting.
Oh, this is
Hey, I was kind of worried, you know?
ทีนี้พุ่มไม้ที่อยู่ในฉากนี้ก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการซ่อนตัว แล้วก็เปิดโอกาสให้เราสามารถลอบสังหารศัตรูทั้งหมดลงได้ไม่ยาก แต่ช่วงจังหวะสำคัญก็คือลองโค้ดที่อยู่ด้านบนนะครับ
9.
วันนี้ถ้าเราจะ stealth kill จะต้องใช้เฮกเตอร์เท่านั้น
10.
นับ 2 ได้แล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปตัวที่ 3 กันต่อไป ความท้าทายของโซนที่ 3 ก็คือการที่มีศัตรูยืนเฝ้ายามอยู่บนแท้งน้ำตรงนี้ ซึ่งเทคนิคในการแก้ทางก็คือปืนโค้ของแมคคอยบอกได้คำเดียวว่านัดเดียวจอดคุณผู้ชมครับ
8.
ที่เหลือก็จะใช้เทคนิคเดิมตามที่ได้เล่าคุณผู้ชมไปแล้วครับก็คือการ stealth เข้าไปลอบสังหารแล้วก็พยายามสังเกตมุม มองของศัตรูค่อยๆกำจัดพวกมันไปทีละ
That's one of the oil puddles.
ตัวแล้วก็ใช้ไฟในการปิดฉากอีกเช่นเคย
All we need is to light it up.
Bonfire over there. Seriously, what's the deal with the giant bear trap?
The hell? Bianca, the love of my life.
You gave that thing a name?
You hear that? And 14.
11.
ในส่วนของการเข้าถึง Long Coat คนที่ 4 นะครับ ผมก็จะเปิดฉากด้วย skill แม่นปืนของแม็กคอยกันอีกเช่นเคยครับทว่าศัตรูที่เราจะยิงเก็บก่อนคือตัวที่อยู่บนหน้าผา นั่นก็เพราะว่าตัวหน้าผาเนี่ยจะเห็นตัวที่อยู่บนหอคอยครับ
My specialty.
ดังนั้นถ้ายิงหอคอยก่อนนี่ alarm ดังแน่นอน
A dozen. I need a bit longer. Looks like I'm catching up, Mr. Hector.
Yeah. Keep talking.
เห็นแบบนี้ยังไม่หมดนะคุณผู้ชมครับยังมีอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นตัวที่ยืนอยู่บนแท้งน้ำอันนี้นะครับระยะใกล้สุด
14.
อุปสรรคต่อไปก็คือศัตรูที่อยู่บริเวณหน้ากองไฟเหล่านี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน3ตัวผมก็ได้เลือกใช้ Swarm Gas Vial ของแมคคอยเป็นตัวจัดการครับ
Like the doctor ordered.
Time to go.
15. My arm's getting tired.
15.
เราจะเข้าสู่ขั้นตอนในการกำจัด Long Coat แล้วนะครับซึ่งผมจะเริ่มต้นจากการดับตะเกียงก่อนเพื่อให้มันเดินมาทางนี้อย่างน้อยจะได้ลดระยะการมองเห็นในช่วงที่เราปีนขึ้นไปทีนี้ในช่วงที่ไฟดับเนี่ยนะครับก็จะเปิดโอกาสให้เราปีนขึ้นไปได้แล้วก็รอโอกาสที่จะใช้แท่นไม้อันนี้ในการกำจัดศัตรู
17. That makes 4 long coats.
กำจัด Long Coat ไปกี่ตัวแล้วคุณผู้ชมครับน่าจะ 4-5 ตัวแล้วมั้งทีนี้ยังไม่จบนะเพราะยังมีอีก2ตัวที่รอเรากำจัดอยู่และผมก็จะใช้เส้นทางหน้าผาบริเวณนี้นี่แหละครับในการอ้อมไปหาพวกมัน
18. One score and even 20.
เมื่อไปถึงพื้นที่เป้าหมายผมก็สังเกตได้ว่ามันมีบ่อน้ำมันอยู่ก็เลยเลือกที่จะใช้คบไฟจุดน้ำมันเหมือนเดิมครับ
You gotta be kidding me. God damn it, keep shooting.
Your eyes ready. 21. That makes blackjack.
และแล้วก็มาถึงลองโค้ดตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็เลยถือโอกาสบู๊ซะหน่อยคุณผู้ชมครับในฉากนี้ แต่ปัญหาก็คือลองโค้ดยิงนัดเดียวไม่อยู่นะสิคุณผู้ชมครับ แต่ว่าผมจะแก้ปัญหายังไงมาดูพร้อมๆกัน
Ready when you are. 23.
22.
สรุปว่าต้องใช้แมคคอยไปซ้ำอีกทีถึงจะเอาอยู่ ซึ่งก็เป็นอันว่าภารกิจทั้งหมดเสร็จสิ้นนะครับ เราก็จะไปยัง Vantage Point เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อ
What the hell happened here?
มันเกิดเรื่อง อะไรกันเนี่ย ข้างล่างเป็นยังไงบ้าง
What's going on down
Maybe they got enough O'Hare for the day.
วันนี้พวกมันคงได้ลิ้มรสโอเฮราจนพอแล้วมั้ง
Idiots.
เจ้าพวกหน้าโง่
What the fuck's taking you so long?
ทำไมมันถึงนานขนาดนี้วะ
Get your ass over there!
เอาละมันนี่เลย
They're gonna use the Gatling gun.
มันกำลังจะใช้ Gatling gun
Go inside.
ไปหลบด้านในเร็วเข้า
Let's go! What? Shoot up! Come on, O'Hare. What is this shit? Idiots.
ฉากนี้ยังไม่จบแน่นอนคุณผู้ชมครับยังเหลืออีกหนึ่งภารกิจของเรา ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นภารกิจที่ค่อนข้างยากมากนะครับนั่นก็คือเราจะต้องทำลายปืน Gatling gun เหล่านั้นโดยการใช้คบไฟซึ่งตอนนี้เนี่ยคบไฟที่เหลือทั้งฉากเนี่ยมันมาจากกองไฟแค่กองเดียวด้านฝั่งขวามือของเราเท่านั้นโดยความยากในตอนที่ผมเล่นก็คือต้องคิดว่าเราจะไปในเส้นทางไหนนะครับแต่ถ้าคุณผู้ชมมาดูวิดีโอนี้ผมรับรองว่ามีแนวทางให้แน่นอน
23.
step ขั้นแรกก็คือผมจะไปตามเส้นทางตามภาพเลยครับโดยเราก็จะใช้เทคนิคทั้งกระเป๋าแล้วก็การผิวปากของเฮกเตอร์ตามแล้วแต่คุณผู้ชมถนัดเลยนะ เป้าหมายก็เพื่อกำจัดศัตรูที่วิ่งวนอยู่รอบๆให้หมดซะก่อน ทีนี้เราก็จะอ้อมกำแพงมาแล้วก็ซ่อนในพุ่มหญ้าตรงนี้ให้ได้ จากนั้นก็จะเข้าไปจัดการทหาร2คนที่อยู่บริเวณหลังกองไฟตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเป็นจุดอับสายตาที่สามารถ action ได้ครับ
Got it, amigo. 24.
คราวนี้ก็เป็นว่าเราได้คบไฟมาแล้วนะครับ แต่ว่ายังมีขั้นสุดท้ายก็คือเราจะเข้าไปยังไง เพราะว่าบริเวณ Gatling gun เนี่ยมีทหารล้อมรอบอยู่ทุกทิศทาง ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมต้องใช้การสังเกตมากๆกว่าจะรู้เส้นทางนี้ได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าตัวช่วยที่ทำให้ผมมองเห็นเส้นทางนี้ก็คือ Ophtus แว่นที่ผลิตมาเพื่อเกมเมอร์ด้วยเทคโนโลยี Retina X Amber ที่ทำให้ใส่สบาย ดวงตาสามารถสัมผัสแสงได้นานขึ้นลดอาการปวดตา อีกทั้ง Ophtus ยังประกอบด้วยขาแว่นที่บางและเบาที่สุดในโลกด้วยวัสดุ Nova Ultem ที่ทำให้แว่นนั้นมีน้ำหนักเพียงแค่ 8 กรัมนะครับ แต่ว่าแฝงมาด้วยความทนทานที่สามารถตบไม่แตกทับไม่หัก การันตีคุณภาพด้วยการที่เกมเมอร์มากมายเลือกใช้ สุดท้ายคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ facebook.com/ophtus โดยใช้ Code TheMoof ก็จะได้รับส่วนลดอีก 100 บาทอีกด้วยครับ เอาละครับคราวนี้มาดูเส้นทางกันต่อนะครับว่าจะไปในเส้นทางไหนก็ต้องบอกว่าโซนนี้จะเป็นโซนแรกในตอนเริ่มเกมเลยคุณผู้ชมครับมันจะมีบานประตูอันนึงที่เราสามารถเปิดออกไปได้ซึ่งบานประตูดังกล่าวก็คืออันนี้นี่เองครับมันแอบอยู่คุณผู้ชม เมื่อออกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับทิศทางในการหมอบคลานเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นทิศทางตรงนี้ครับมันจะมีกล่องอันใหญ่ๆที่ช่วยบังสายตาให้ได้แล้วเราจะใช้จังหวะนี้ในการถล่มฐานของศัตรูกันเลย
Something
Who was that?
I'm out of here. Run for your lives!
Oh, we finished already? I was just getting warmed up.
ภารกิจปกป้องฟาร์มของโอ
Can't have enough, can you?
เฮราก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเขาทั้ง 5 คนจะมารวมตัวกันอีก
Come on now, McCoy. It's never enough.
ครั้งแต่เราก็จะเห็น
Sounds like you two had a good time.
ว่าลุงเอียนโอเฮราของเรานั้นได้รับบาดเจ็บนะครับ
Sure you okay, Mr.
แต่ว่าเขาก็ยังฝืนยืนมาคุยกับทุกคนกันอยู่
O'Hara? Don't worry, son.
ซึ่งในวินาทีที่กำลังจะกลับเข้าไป
It's worse than it is.
ฉลองความสำเร็จร่วมกันลุงก็ค่อยๆหมดสติ
You really helped us with that barrel, huh?
ล้มลงแล้วก็เสียชีวิตลงในที่สุดแมคคอยที่เข้าไป ดูก็ยืนยันได้ว่าเราไม่สามารถช่วย
No problem, big guy.
ชีวิตเขาได้
All in a day's work, as they say.
อีกต่อไปแล้ว และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน episode นี้นะ
Hey, Mr.
ครับสุดท้ายก็
O'Hara, so what about the whiskey?
หวังว่าคุณผู้ชมจะชื่นชอบวิดีโอของเรานะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด
Right.
Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเอาไว้
I say we all earned ourselves a glass of O'Hara's finest.
ด้วยนะครับจะได้ ไม่พลาดวิดีโอตอนใหม่ๆของ The Moof ที่ลงทุก วันนะส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ
Gentlemen, you're in for a treat.
What the?
Uncle? What's wrong?
Quiet now. <sighs> Damn fool.
Uncle. Uncle.
We were showed him, didn't we?
I'm so sorry.
Sorry. Don't be stupid. It's not your fault. You got that, Katie? It's not.